สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเรื่องเล่าสยองขวัญจากลุงแซมนะครับ ผมมีเรื่องเล่าจากนักเรียนโรงเรียนทอทหารส่งมาเล่าให้ฟังครับ เขาเล่าว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เขาไม่กล้าขึ้นลิฟต์อีกเลย โดยเฉพาะลิฟต์โรงเรียนตอนกลางคืน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ตอนเขาเพิ่งเข้าม สี่ ใหม่ๆ โรงเรียนก็เหมือนทั่วไปครับ แต่มีอาคารอยู่หลังหนึ่งที่เขาเล่ากันว่าห้ามเข้าใกล้ตอนดึกโดยเฉพาะลิฟต์ หลังรับน้องรุ่นพี่ก็บอกเตือนกันว่าอย่าใช้ลิฟต์อาคารสองนะครับ มันเก่า แถมเคยเกิดเรื่องมาแล้ว แต่แน่นอนครับเด็กใหม่อย่างเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าคงขู่น้องเล่นๆ วันนั้นเขาต้องอยู่ทำงานกลุ่มกับเพื่อนจนเย็น ห้องอยู่ชั้นห้าของอาคารสอง พอเสร็จงานก็เกือบทุ่มแล้วครับ อาจารย์ให้รีบกลับก่อนที่รปภจะล็อกประตู บรรยากาศในโรงเรียนตอนค่ำๆมันเงียบมาก ได้ยินเสียงแค่พัดลมเก่าๆหมาหอนไกลๆ แล้วก็ไฟในทางเดินกระพริบทีละดวง ทั้งสองคนเดินลงบันไดจนมาถึงชั้นล่าง เพื่อนเขาก็หยุดและพูดว่า เฮ้ย ลืมมือถือไว้บนห้อง เดี๋ยวกูขึ้นไปเอาแป๊บหนึ่งนะ เขารีบบอกว่า อย่าใช้ลิฟต์นะ รุ่นพี่เคยเตือนเอาไว้ แต่เพื่อนก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ตอบมาว่า ไม่เป็นไรหรอก รีบๆเดี๋ยวก็ลงมา เพื่อนคนนั้นเดินไปกดลิฟต์ครับ และลิฟต์ก็ดันเปิดเอง ทั้งที่ตอนกลางวันยังใช้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เขามองดูเพื่อนเข้าไปในลิฟต์ ประตูก็ปิด แล้วเลขชั้นก็ค่อยๆขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ สักพักได้เสียงโครม เสียงเหมือนของหนักตกลงพื้นอย่างแรงมากครับ ทั้งตึกเงียบสนิท เหลือแค่เสียงหัวใจที่เขาได้ยินเอง เขาตะโกนเรียกเพื่อน แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ผมจึงรีบวิ่งไปตามภารโรง ลุงก็รีบหยิบชะแลงและช่วยกันงัดประตูลิฟต์ออก สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขานั่งทรุดลงตรงนั้นเลยครับ เพื่อนเขาร่างเละจนดูไม่ออก เลือดนองเต็มพื้น แต่ที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ มีรอยเท้าหลายๆคู่บนคราบเลือดพวกนั้น ทั้งที่เพื่อนเขาเข้าไปแค่คนเดียว เขานอนไม่หลับไปทั้งคืน วันรุ่งขึ้นเลยไปถามลุงภารโรงตรงๆว่า ลิฟต์นั้นทำไมยังเปิดได้ทั้งที่ไม่มีไฟ ลุงภารโรงก็เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดว่า ลุงตัดไฟลิฟต์นั้นไปตั้งแต่หกโมงเย็นแล้วนะ แต่ถ้ามันยังเปิดเองได้ก็คงเป็นเพราะพวกเขายังอยู่ข้างใน ลุงเล่าให้ฟังว่าเมื่อสิบปีก่อนมีเด็กชมรมฟุตบอลห้าคน ขึ้นลิฟต์ตัวนั้นไปเอาของข้างบน จังหวะขาลงลิฟต์ค้างระหว่างชั้นสี่กับชั้นห้า ภารโรงสมัยนั้นพยายามช่วยเด็ก คนแรกปีนออกมาได้ครึ่งตัว อยู่ๆลิฟต์ก็ร่วงร่างของเขาก็ขาดครึ่งทันที เด็กอีกสี่คนที่เหลือในลิฟต์ ก็ตายหมดจากการกระแทกของลิฟต์ สภาพร่างเละจนดูไม่ออกว่าใครเป็นใคร หลังเกิดเหตุตำรวจที่มาตรวจสอบเจอรอยเท้าปริศนาในคราบเลือด มากกว่าจำนวนเด็กที่อยู่ข้างใน ตั้งแต่นั้น ลิฟต์ตัวนี้ก็ถูกปิดตายครับ แต่หลายคนยังบอกว่า บางคืนยังได้เสียง ติ๊ก เบาๆเหมือนลิฟต์เปิดเอง ไม่มีคนเดินไปกดไม่มีคนอยู่ตรงนั้นแต่มันก็ยังทำงานเหมือนรอใครบางคนอยู่ นี่คือเรื่องที่นักเรียนคนหนึ่งส่งมาเล่าให้ฟังครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าลิฟต์บางตัวไม่ได้พาคุณไปข้างบนเสมอไป ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ